เราไม่รักร่างกายเราใครจะรักร่างกายเราล่ะ เข้าใจไหมลูกเราสวยคนอื่นจะรักเรา ไม่สวยเราโทรมเราโอ้ย ไม่จังงาไม่ ผู้ชายก็จะไม่ชอบนะลูก ดังนั้นหน้าที่ของคนที่ อยากให้คนอื่นมองคือทำตนให้สง่าและสวยตลอดเวลาสวยกายสวยวาจาสวยใจ สวยไม่ต้องสวยให้ใครดูสวยให้ไอ้คนที่เราจะเอามันนั่นแหละดู คนอื่นจะมองยังไงช่างมันแต่ว่าเราจะเอาคนนี้เราชี้ไว้เลยว่าเราจะเอาคนนี้ดังนั้นเราก็ทำทุกอย่างให้ไอ้คนนี้ดู ทำให้คนรักทั้งโลกทำไม่ได้ ทำไม่ได้ แต่เลือกที่เราจะทำให้เขารักได้ เข้าใจไหมลูก การยืนอยู่ในความพอดีและเหมาะสม จะสร้างให้คนไม่รักและไม่เกลียด แต่เมื่อเราพลิกไปด้านใดหรือหนักไปด้านใดด้านหนึ่งมันจะส่งผลส่งผลกับอีกด้านหนึ่งเสมอ สมมุติว่าเราทำตัวให้คนนี้รัก แต่ไอคนนี้ไม่ชอบอีคนนี้มันก็จะเกลียดเราไปด้วย ฉันใดก็ฉันนั้น เราอยากทำตนให้ใครรักก็ทำเฉพาะบุคคลไปเลยเข้าใจไหมลูกไม่ต้องไปทำเผื่อแผ่ให้ทุกคนรักหรอก ใช่ไหมเล่าเดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปทีละคนและจำไว้ทำดีกับใครไม่ต้องไปหวังผลว่าเขาจะดีกับเราตอบตลอดไปเพราะสุดท้ายหมดความดีกับเขาเมื่อไหร่ ความสำนึกในบุญคุณน้อยลงเมื่อนั้น เข้าใจไหมลูกความสำนึกในบุญคุณจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเริ่มช่วยเขาหรือว่าเราช่วยเขาได้สำเร็จแล้วแต่เมื่อสำเร็จผ่านไประยะหนึ่ง กตัญญูกตเวทีจะเริ่มบางลงเริ่มบางลงบางลงสุดท้ายลืม สุดท้ายลืม เข้าใจไหมลูกนั่นละคือสัจธรรม